สวัสดีครับ มาต่อด้วยบทวิเคราะห์ พื้นฐานนะครับ วันนี้เริ่มต้นด้วยตัวของ Prima Marine นะครับเอ่อราคาหุ้นเนี่ยก็เริ่มตัวฟื้นตัวกลับขึ้นมานะครับ หลังจากที่งบไตรมาสหนึ่งเนี่ยได้ผ่าน bottom ไปแล้วนะครับ ก็เรามองว่าแนวโน้มกำไรในครึ่งหลังเนี่ยน่าจะดีขึ้นกว่าครึ่งแรกนะครับ ก็มองว่ากำไรเนี่ยน่าจะเติบโตทั้ง Q on Q และ Year on Year ได้เลยในช่วงที่เหลือของปีนะครับ ก็อย่างแรกเลยเนี่ยคือการขยายกองเรือนะครับ ตอนปีนี้เนี่ยตอนณไตรมาสสองเนี่ยบริษัทมีเรือทั้งหมด หกสิบแปด ลำนะครับ ก็เยอะกว่าปีที่แล้ว สาม ลำนะครับ แล้วก็ไตรมาสสามเนี่ยจะเป็นไตรมาสแรกที่บริษัทเนี่ยเดินเรือได้เต็ม capacity นะครับ เป็นไตรมาสแรกนะครับ แล้วก็ธุรกิจเรือกักเก็บน้ำมันเนี่ยหรือ เอฟ เอส ยู เนี่ยก็จะดีขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าเรือ เอฟ เอส ยู ลำใหม่ที่รับเข้ามาเนี่ยจะมี U rate ที่เพิ่มขึ้นจาก หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับไตรมาสสี่เนี่ยเราก็มองว่ากำไรน่าจะทำจุดสูงสุดของปีนะครับ เพราะว่าเริ่มเข้า High Season การท่องเที่ยวนะครับ ก็จะเป็นบวกกับธุรกิจขนส่งน้ำมัน ซึ่งเป็นธุรกิจหลักของเขานะครับ ส่วนปีหน้าเนี่ยก็มองว่ามีโกชัดเจนนะครับ จากการ ขยายกองเรือเพิ่มนะครับ แล้วก็มีการปรับปรุงกองเรือด้วยนะครับ จะมีเรือสองลำเข้ามาอีกในช่วงไตรมาสสี่ถึงไตรมาสหนึ่งนะครับ แล้วก็ครึ่งหลังของปีหน้าเนี่ยจะมีรับเรือต่อใหม่อีกหกลำ อันนี้จะเอามาแทนเรือเก่าที่จะปลดระวางออกไปนะครับ ก็มองว่าน่าจะช่วยให้ตัว operation ดีขึ้นได้นะครับ เพราะว่าเรือใหม่เนี่ยสามารถขนส่งน้ำมันและสารเคมีได้มากกว่าเดิมถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับ ก็ <coughs> ยังไม่ได้รวมในประมาณการของเรานะครับ เลยมองว่าเมื่อรวมกับถ้าเรือสามารถเดินเรือได้เต็มปีเนี่ยประมาณการของเราปีหน้าเนี่ยที่ทำไว้ เปอร์เซ็นต์ year on year เนี่ยมี upside นะครับ valuation ตรงนี้ก็ยังไม่แพงนะครับ ตอนนี้ยังซื้อขายบน พี อี ปีนี้และปีหน้าอยู่ที่ลบหนึ่ง เอส ดี ของค่าเฉลี่ยย้อนหลัง ห้า ปีนะครับ และเราคาดจ่ายปันผล first half เนี่ย dividend yield เกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ก็มองว่าน่าสนใจพอสมควรครับ
ค่ะ ก็สำหรับ Prima Marine นะคะ เรายังคงคำแนะนำซื้อนะคะ เราแต่ว่าปรับไปใช้ราคาเหมาะสมนะ สิ้นปี สองหก เก้า บาทต่อหุ้นนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งค่ะ เป็น CRC นะคะ ก็ CRC เนี่ยสืบเนื่องมาจากคืนวันพุธนะคะ เขามีการประกาศแจ้งตลาดเนาะ เกี่ยวกับ เอ่อ เอ่อ การที่มติประชุมคณะกรรมการบริษัทเนี่ยได้รับ เอ่อ คำเสนอซื้อนะคะ ตัวห้าง Rinascente จากห้างบจห้าง Central Retail Department Store นะคะ เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ สามสิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ CRC นะคะ ก็มาซื้อ Rinascente เนี่ยที่เป็นห้าง เก้า แห่งในอิตาลีนะคะ มูลค่าธุรกรรมรวมประมาณ หนึ่งจุดสี่เจ็ด หมื่นล้านบาทนะคะ ก็คาดว่าจะได้รับกระแสเงินสด เงินสดสุทธิหลังหักภาษี หนึ่งจุดสาม หมื่นล้านบาท โดยที่บริษัทเนี่ยจะเอา ห้าจุดสาม ไปชำระเงินกู้กู้ธนาคาร คืนกู้เงินกู้ธนาคารนะคะ แล้วก็ส่วนที่เหลือ เจ็ดจุดเจ็ด พันล้านบาท หรือประมาณ หนึ่งจุดสองแปด บาทต่อหุ้นเนี่ยจะจ่ายเป็นปันผลพิเศษให้กับผู้ถือหุ้นสองครั้งนะคะ ก็มีการ ให้ ในประชุมนักวิเคราะห์เมื่อวานนะคะ ผู้บริหารก็ให้เหตุผลว่าการขายตรงนี้เนี่ยสืบเนื่องมาจากตัวกลุ่มผู้ถือหุ้นรายใหญ่เนี่ยเพิ่งทำคำเสนอซื้อมานะคะ โดยมองเห็นถึง synergy จากการที่กลุ่มห้างเซ็นทรัลเนี่ยเขามีธุรกิจห้างอยู่ใน ประเทศอื่นๆในทวีปยุโรปอยู่แล้ว ยกเว้นตัวอิตาลีนะคะ ถ้าได้ถ้าได้ซื้อตัวอิตาลีไปเนี่ยก็จะมี synergy กันระหว่างกลุ่มสามารถแชร์ข้อมูลกันระหว่างกันได้นะคะ แล้วก็ CRC เองเนี่ยอาจจะได้ไปโฟกัสกับตัวธุรกิจในไทยแล้วก็เวียดนามตัวทั้งรวมทั้งตัวภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกมากขึ้นแทนตลาดยุโรปที่มีแนวโน้มเติบโตต่ำกว่านะคะ ก็สัดส่วนปี สองสี่ เนี่ยสัดส่วนจากห้างเรียเซนเต้หรืออิตาลีเนี่ยจะอยู่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ของรายได้แล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรปกตินะคะ ก็ ถ้าอิงจากข้อมูลล่าสุดของบริษัทเนี่ยกำไรย้อนหลัง สิบสอง เดือนนะคะ มูลค่าดีลนี้จะคิดเป็น พี อี สิบสอง เท่า แล้วก็ถ้ามีการปรับค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นมาใหม่นะคะ ค่าเสื่อมราคาแล้วก็ดอกเบี้ยจ่ายจากการต่อสัญญาเช่าใหม่เมื่อ หนึ่ง กรกฎาคมเนี่ย เอ่อ P adjusted พี อี จะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ เท่า ก็ไม่ได้ซื้อขายต่ำกว่า เอ่อ peer ในตลาด ยุโรป ตลาดอเมริกา ญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ไม่ได้ต่ำจาก CRC ที่เทรดอยู่ประมาณ สิบหก เท่าอย่างมีนัยสำคัญนะคะ ดีลนี้ก็คาดจะเป็นกำไรจากการขายนะคะ ทางบัญชีเนี่ยประมาณ หกพัน ล้านบาท ก็เราคาดราคาหุ้นที่ปรับตัวลงมาในระดับ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง สอง วันเนี่ย รวมกัน สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย น่าจะสะท้อน เอ่อ ผลกระทบเชิงลบต่อกำไรในระยะ ถัดไปที่จะหายไปจากการตัวห้างนี้ที่หายไปแล้วนะคะ แล้วก็มี Dividend Yield เนี่ย ถ้ารวม Dividend ปกติ แล้วก็ Dividend ปันผลพิเศษเนี่ย ก็จะอยู่ประมาณ yield ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วคาดจะเป็นตัวพยุงราคาหุ้นในระยะถัดไปนะคะ ก็ต้องติดตามค่ะ บริษัทเนี่ยยอมขายตัว asset ที่ทำกำไรประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีไปเนี่ย เขาจะมีงบดุลที่แข็งแกร่งขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถหาการลงทุนใหม่ๆ หรือว่า เอ็ม แอนด์ เอ ใหม่ๆเนี่ยเข้ามาเติมให้การเติบโตของกำไรเนี่ยยังทำได้ต่อเนื่องไหมนะคะ ก็สำหรับ CRC เนี่ยเราอยู่ระหว่างทบทวนประมาณการแล้วก็ราคาเหมาะสมนะคะ คงคำแนะนำ trading ค่ะ
ครับก็ปิดท้ายกันที่ตัวของ Paper กลุ่มเครื่องดื่มนะครับขออนุญาต share screen สักครู่ นะครับก็กลุ่มเครื่องดื่มโดยรวมเนี่ย คิว สาม เนี่ยผมมองว่าอาจจะลดลง Q on Q นะครับเพราะว่าเอ่อแต่ว่า year on year ยังทรงตัวได้นะครับโดยแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับกลุ่มแรกเนี่ยคือกลุ่มของเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยผมคาดว่ากำไรปกติในไตรมาสสามนี้เนี่ยน่าจะลดลง Q on Q เพราะว่าเป็นช่วง low season นะครับแต่ year on year เองเนี่ยยังเติบโตได้ต่อเนื่องนะครับจากการขยายตัว market share ของ ซี พี จี นะครับแต่อย่างไรก็ตามเองในยอดขายในกัมพูชาของ ซี พี จี ไตรมาสในไตรมาสนี้เนี่ยอาจจะลดลงทั้ง Q แล้วก็ Year นะครับทำให้หุ้น เอ่อ ซี พี จี ในปัจจุบันเนี่ยอาจจะยังไม่น่าสนใจ นะครับแล้วก็สองเนี่ยกลุ่มเครื่องดื่มขนาดกลางเล็กเนี่ยผมคาดว่ากำไรปกติเนี่ยน่าจะฟื้นตัวได้ Q on Q นะครับเพราะว่าเป็นช่วง High Season นะครับรวมถึงตลาดชาเขียวพร้อมดื่มที่กลับมาเติบโตนะครับแล้วก็รวมถึงตันพาวเวอร์เนี่ยเอ่อ เอ่อที่เริ่มกลับมาที่เริ่มมีส่วนแบ่งกำไรแล้วนะครับในช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับแต่ในขณะที่ Year on Year เองเนี่ยอาจจะยังลดลงค่อนข้างมากอยู่นะครับเพราะว่ากดดันจากตัวของเอ่อเซเป้และก็โคโค่เนี่ยที่แนวโน้มกำไรเนี่ยยังอ่อนตัวลงค่อนข้างมาก Year on Year อยู่ นะครับในส่วนของ คิว สี่ เนี่ยผมมองว่ากำไรของกลุ่มเนี่ยอาจจะลดลงต่อ Q on Q นะครับเพราะว่าเป็นช่วงหน้าหนาวด้วยนะครับรวมถึงมีตัวมีค่าใช้จ่ายพนักงานค่อนข้างมากด้วยนะครับเพราะว่ามีการจ่ายโบนัสพนักงานต่างๆนะครับแต่ Year on Year เองเนี่ยผมมองว่ามีโอกาสกลับมาทรงตัวถึงเติบโตได้เล็กน้อย Year on Year นะครับหนุนจากโคโคโค่แล้วก็เซเป้ที่คาดกลับมาทรงตัว Year on Year ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับรวมถึงตัวหุ้นอื่นๆในกลุ่มอย่างตัวของโอสถสภาคาราบาวอีชิเองเนี่ยที่มองว่ายังเติบโตได้ต่อเนื่อง Year on Year ด้วย นะครับนอกจากนี้เองเนี่ยหากรัฐบาลชุดใหม่เนี่ยสามารถออกมาตรการตัวของมาตรการคนละครึ่งได้ในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยผมมองว่าจะเป็นส่วนช่วยหนุนกำลังซื้อของผู้บริโภคเนี่ยอย่างเป็นนัยสำคัญนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็น upside ต่อทั้งประมาณการกำไรและก็การคาดการณ์เงินปันผลในช่วงครึ่งปีหลังของเรา นะครับซึ่งเราเนี่ยมีการปรับประมาณการกำไรและก็ราคาเหมาะสมของหุ้นในกลุ่มนะครับโดยเราเนี่ยปรับเอ่อ อีชินะครับเราปรับไปใช้ราคาเหมาะสมปีหน้านะครับที่ สิบหกบาทแปดสิบ นะครับโดยยังคงประมาณการแล้วก็ราคาเหมาะสมเอาไว้ นะครับในส่วนของโคโค่เองเนี่ยเอ่อผมปรับประมาณการกำไรปี สองห้า แล้วก็ สองหก ลงนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับแนวโน้มผลประกอบการในระยะถัดไปนะครับรวมถึงเอ่อแต่แต่ว่าเราเนี่ยยังคงราคาเหมาะสมเอาไว้ที่ เจ็ด บาท นะครับในส่วนเอ่อในส่วนของ Top Pick ราคาเหมาะสมแล้วก็คำแนะนำเนี่ยรบกวนอ่านเพิ่มเติมในบทวิเคราะห์เช้านี้นะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ